เจ้าคือสิสวนเล่นข่อยนี่นี่นี่
ก็ชวนเล่นวะ
เอฟซีมาได้ไหน เอฟ ซี มาได้ไหนนี่
เฮ้ย
เฮ็ดได้นี่
เฮ้ย
โอ้ยข่อย
มันมันมันจากไหนวะบอกกู
ข่อยรถ
ฮะ เอฟซี
มันคือ
เอฟซี
คือว่าสิเฮ็ดให้เอาไปเข้าพุ่นเนาะ
โอ้เขาพูด
เอาไปเข้าพุ่น
เอฟ ซี คือจังหวะ ฮะ มันแม่นอย่างเราบอกกู
คือ คนไทยคือสิเฮ็ดแนวนี้ว่ะโว้ยอันตรายได้อันนี้ก็อยากฝากเตือนเนาะ
เกิดอันตรายได้ด้วยนี่ เออ อยากฝากเตือนกันนะทุกคน
แม่นแม่นอย่าแล่นรถสวนเลนเด้อ
ชวนเล่นนะ
แม่นแม่นอันตรายอันตรายแม่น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 
ฝากถึงเนาะ มีต่อเอฟ
พี่พวกมัน สุมเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง แสงวีพวกมันนั่น
ไหน
เอิ้นแดงๆนั่น
พี่บอกมานะกู อ้าวทุกคนวันนี้กับพาทุกคนนี่มาเมืองความเจริญสบายของเมืองไทยความเจริญของเมืองไทยอยู่ที่ถนนนะทุกคนไปมาคงไป พามาพา เอฟ ซี
ถนนหลักถนนหลัก
ฮะ
อยู่ถนนหลัก
ถนนหลักเหรอ
แมน
ของเมืองไทยของประเทศไทยทุกคน
ถนนสี่เลน
มันคือสว่างไสวถ้าเราบอกกู
มันคือสวรรค์บนดินทุกคน้
โอ มันแนวนั่นบ่ดิ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยป้ายยังนะ
ขนาดป้ายก็ยังมี
ป้ายยังนะบอกกู
มีไฟนั่น
พระเจ้าเอิ้นป้ายยังนะความปลอดภัยบ่นะ ฮะ
เว้ย
สัญลักษณ์ความปลอดภัยด้วยนะ
น่าจะแม่นว่ะ
พยาบาลด้วยเนาะ
โอ้แม่นแม่น
โรงพยาบาลดีกว่าเออสัญลักษณ์โรงพยาบาล
วิสัยเวชวิสัยเวชโรงพยาบาลวิสัยเวช
อ๋อชิดเถอะ
บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะบ่าวแนวเอ้ย
มันมัน มันสิเป็นตาญาติอยู่บ่เราบอกก
โอ้ยู
แนวนี้ฮะ
บ่ได้บ่เป็นตาย้านดอก
ไฟมันคือสว่างสุดซอยสุดทาง
แต่เพิ่นก็ว่าได้แหละมันก็มีคำพยาโบราณเพิ่นเว้าคือกันได้บ่าวแนว
ว่า
ที่กุ้งวัยรุ่นคลายฟันได้ยินมากก็คือว่า ไอ้ ที่ไหนสว่างที่สุดมันย่อมมีมุมมืดอยู่แล้ว
โอ
เอ้ อ บางที่บางที่ทางที่มันแบบดีๆมันอาจสิมีหลุมพรางก็ได้บ่เห็นบ่ในหนังจะสังเกตเบิ่งในหนัง
อ่า
เขาก็ยังเลือกเส้นทางที่บ่ดีได้ไปอ่ะ
เจ้าสงสัยบ่ไฟมันคือจีหลายแท้
เฮ้ย
ฮะ
ยังไงนี่เบาเนี่ย
นั่นเลยยังวะ
นี่นะนี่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 
ขัวด้วยนะ
ทางงูใหญ่บ่นี่ เอ้
ทางขวาทางขวา
อ๋อขัวบ่
ขวาขวา
ว้าย
ว้ายขวาสำหรับรถความวิ่งวิ่งแล้วความเร็วสูงตัวไหน
คนนึกว่าทางให้งูย่างนี่นี่
ว้ายเอาอะไรคือว่าทางว่าอย่าง
ว่าทางให้งูย่างงูพวกไหนมันย่างขึ้นพุ่นเนาะรถจังสิบ่ซนเนาะ
อ๋ออ๋ออยู่บ้านเป็นยังสั้นบ่อยู่บ้าน
โอ้ยอยู่บ้านบ่มีคิดเอาคิดเอา
โอ้กินแล้วบ่
เออ
เอ
โอ้ยเพิ่นคือสร้างได้ว่าเบาแนว
อเจ้าเบิ่งไฟกับเจ้าคือสิเกินแท้ จังว่าแล้วคอยบ่ฮู้ได้
กุ้งไว้รุ่นขายฟันนี่ยังแปลกใจเลยนี่เป็นยังเพิ่นคือสร้างได้นี่
มีแต่ว่าให้คำผู้ใดฮู้ เอฟ ซี ฮู้ก็คอมเมนต์มาออกมาเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้มันใกล้ๆเลย
โอ้ยสุดผู้แล้ว
อุ้ย
สุดพอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลขเลขมันขึ้นได้นะไดอันนั้นมันขึ้นได้นะ
เฮ้ยเลขยังนะบอก
เ
คือเขียวหล่ำหลับ
ฮ้ย
ฮะ
ขึ้นได้นะไดอันน่ะ คือเทคโนโลยีเท
ที่เธอ้
คือพูดพูดสีแดงๆพูดพูดพูด
โอ้โห
คือทันสมองสมัยแท้
เอ อที่เธอ
บ้านเพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่ทุกคนเอ้ย
ปันยังเว้นเอาดอกอันนี้บอกฮะ แล้วไฟพันเจ้าแปลกใจบ่
แปลกใจว่า
มันบ่มีมือเบิดบ่ มันหุ่งตลอดแท้วะ
อ๋อไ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 ฟไฟข้างทางนี่ไร
แม่น
โอ้ย
มันสิบ่เปลืองไฟบ่ เ
บ่แม่นเพิ่นใส่ แสงอาทิตย์บ่เบาแนว
ใช้ระบบแสงอาทิตย์
แม่น
มันเกินไปหรือเปล่าบอกกุ้ง
ค่อยก็น่าว่าน่าจะแม่นว่ะ
มัน
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ซีเจซีเจ
เอาอีกซีเจซีเจมอทุกคน
ซีเจมออีกแล
อยู่ไซก็มีเออ้
้ว โอ ย อุ้ยตู้กดเงินหมดอ่ะ
เจริญตู้คนเงินเนี่ย
เขาว่าสิไปกดเงินก่อน ไปไปกดที่ผมก็ได้
ได้วัดได้เรา
มันคือเป็นตาสะอ่อนเนี่ยบ่าวแนวบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่
มันสุดยอดอะไรวะ เป็นสอนเนาะ
กลุ่มวัยรุ่นไขฝันนี่สะอ่อนนะมาอยู่ไทยเจ็ดแปดปีนี่ก็ได้นี่
เมืองเนี่ยทุกคน
สะอ่อนเลยนี่
อันนี้ยาดราม่านะทุกคนนะใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วนี่
อันนี้ เซเว่นเซเว่นเซเว่น
โอ้
ร้านกับข้าว
ร้านนะร้านกับเขาร้านกับเขา
อ่า
อยู่เมืองไทยอยู่ประเทศไทย
แม่
มันสุดไปแล้ว
สุดจริงๆ สุดจริงๆ
สะดวกสบายเลยพี่น้องเลยไฟสุดแสงสีสุดทางเลย
สุดทางเจ้าก็เบิ่งที่กระเจ้าย่างอยู่นะ นั่น
บ่เป็นตาญาติเนาะ
เฮ้ยมันจะเป็นตาย่านได้ไหน
ไปมากอะย่างเอาก็ได้ต้น
คันบ้านเฮา คันบ้านเฮาสิกล้าย่างบ่เป็นผู้หญิงผู้หญิงไง
แม่น
บ่ได้กล้าย่างได้เปล่าเนี่ย
แม่นบ่เป็นตากล้าเด้
เออ
ผู้หญิงงามอีกเด้
เฮ้ย
น่ารักคือชังนี่
เออ
โอ
น่ะ
้
เจ้าก็เบิ่งดิ
นนนทางบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ยเป็นตาซอนดิ ไฟพัดมันเกินแท
พูด้
ทุกคน
ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ครบเบิดยังวะ
ครบยังบ่ทันเลิกเลย
สอนเนาะ
เออ
สอนเมืองไทยบ้างเนาะ
โอ
ไฟแสง้สีสว่างสวัย
ย คือเจริญคือทันสมัยเลย
อยู่บ้านเขาเนี่ยมืดตื้อๆแล้ว
โอ้ย บ้านเฮาเสียงแต่แสงไม่งี้หอยแสงพี่โพงพี่เป่าพุ่นแล้ว
ใส่ไฟรถแล้ว
เออ โอ้ย
คือว่าจากซานคือว่าจากซาน้
โอ ยก็มันมืดเนาะ
เออ ว่าไงบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
สิได้ยินแต่เสียงคมเสียงเขียดแล้วนี่เสียงรถบุญวันบุญวันบุญวันอยู่
อ๋อ คือดังอีดาดอีดาดแท้ สมญานไรเนาะบอกเนาะ
โอ้ย
เออเชอะ
เออเจ้าสียานได้เลยมาถามเลยพวกหลานใครกุ้งใครพ่อ
ของกินแคมทางแต่ซื้อได้จอดกันสนั่นเลยทุกคน
เออ โอ้ เออ
ต่างประเทศเพื่อนนี่ขักกะลีว่าประเทศไทยเพื่อนนี่โอ
โอ้โหโอ้้ยคือเจริญเนี่ยทุกคนเอ้ย
ย มันเกินไปแล้ว อ๋อชิดชะ
ปล่อยสมัครคือออนซ่อนนี่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นว้า
มันซ่อนเนาะ
ย
โอ้
ให้แสงสี
สำงานบุญเนาะเนาะ
เรียกว่างานบุญเว้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเล้ย
โอ ยร้านก๋วยเตี๋ยว
วันงานบุญเลยโว้ย
โอ้รถรถจอดกินเต็มเลยเนาะ
โอ้ เต็มเลยแล้วขายดีขายดี
โอ้ยอยู่นี่คือมืดเปล่าเนี่ย
จังหวะว่าเป็นไฟเสียบ่บอกว่า
โอ้ย
ไฟเสียเลย
โอ้แม่
<laughs> ไฟตาย
โอ้แม่เขาสิลัดปล้นเฮาเขาบ่อะไรนี่
ไฟเสียไฟเสีย โอ้
ไฟเสีย
แม่น
ไฟดับก็ว่าไฟดับเนี่ยเออ
ไฟดับเออนั่นแหละไฟดับนั่นแหละมันนอกเนาะเอามันนอกดิเฮ้ย มันสุดเลยบอกบอกคุณ
โอ้ยโอ้ยมันคือโอ้โหเลยวะ
คือมืดเทละวัน อันนี้สุดเลยเนี่ย้
โอ ย
อ่า
ยังอันนี้น้ำดื่มน้ำดื่ม
เขาเจ้าขายของเนี่ยจะมี
ขายกันแบบนี้เลยบ่น้ำดื่มนี่
แม่น
บ่ได้ขายน้ำโรงงโรงงานบ่
บ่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  หักอะไรวะ
อ่อนเลยเบาแน่เลยบานเรื่องเงินเรื่อง
โอ
รถแล่นกันบนวันแล่นเร็วเลยรถนี่แล่นเร็ว
้ เร็วเร็วยอมรับไฟไฟอยู่นี่คือดับพอบอกฮุกแปลกคือกันวะ
เออแปลกแปลก
ดับสุดซอยเลย
เฮ้ยดับไปเบิดเลยนะวะ
แม่น
โอ้ย
มันน่าแปลกใจว่ะ
แปลกว่ะ แปลก
บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยสอนแทนเพิ่นเด้
มันเจริญนะเลยทุกคนเลย
บ่เคยพ่อมาสร้างเห็นดอกแนวนี้ทุกคน
เออ นี่แหละพนอบอกจากบ้านบ่เห็นแดนดินไกล
เขาบอกไปทำเฮียนกับบ่มีความรู้ดอก
ว้ายข้าอยู่แต่ได้ทำกับงูดักรานอยู่หันแล้วนี่มานี่เซเว่นอีกแล้วนี่ เจ้าคือสีสวนเล่นข่อยนี่นี่นี่
ก็ชวนเล่นวะ
เอฟซีมาได้ไหน เอฟ ซี มาได้ไหนนี่
เฮ้ย
คิดได้นี่
เฮ้ย
โอ้ยข่อย
มันมันมันจากไหนวะบอกว่า
ข่อยรถ
ฮะ เอฟซี
มันคือ
เอฟซี
คือว่าสิเฮ็ดให้เอาไปเขาพุ่นเนาะ
โอ้เขาพูด
เอาไปเขาพุ่น
เอฟ ซี คือจังหวะ ฮะ มันแม่นอย่างเราบอกว่า
คือ คนไทยคือสิเฮ็ดแนวนี้ว่ะโว้ยอันตรายได้อันนี้ก็อยากฝากเตือนเนาะ
เกิดอันตรายได้ด้วยนี่ เออ อยากฝากเตือนกันนะทุกคน
แม่นแม่นยาแลนรถสวนเลนเด้อ
ส่วนเลสนะ
แม่นแม่นอันตรายอันตรายแม่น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 
ฝากถึงเนาะ มีแต่เอฟ ซี มาบอกเขาเขาก็ไปกับคนไทยแต่ว่ารอบเหนียวเว้นแบบนี้เอ้า
แม่นแม่นแม่น
มันแม่นบ่เราบอก
โอ้ยมันบ่แม่นได
คือจะมาสวนทางกันแบบนี้
บ้านเฮายังบ่สวนได
มันเกิดอุบัติเหตุได้นะแบบนี้ฮะเฮ้ย
โอ้ยเกิดแล้วว่าหันคนยังเกือบส้นเนาะ
เกือบแล้วบางหันทุกคนที่แต่ว่าวันนี้มีกล้องนะถ้าเกิดยังขึ้นในบ้านนี้ก็มีหลักฐานนะทุกคน
เออ โอ้ เออ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ็ดได้ก็เฮ็ด
มันยังคือเหตุแนวนี้วะ
เออ
มันน่าแปลกนะบอกโห มันเป็นคนไทยบ่ล่ะ
ก็สิแม่นตัวใส่เสื้อวินเนาะ
แม่นบ่
เจ้าก็ได้เออ
โอ้ เพิ่นก็จะสวนเลนแบบนี้วะ
โอ้ ยอันตรายอันตรายทุกคนเลย
โอ้ทลายเลยทุกคน
เอา
ตกใจเฮือนเนาะบอกเนาะแบบนี้
เออแม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นทางเขาซอยเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
ทางเขาซอยเพิ่นก็ สิ่งที่ขาดบ่ได้
เฮ้ย
<laughs> บอกนี่
มีคือกันมีคือกัน
มีไฟส่องแสงสว่างอีก
ทางเขาซอยนี่บ่แม่นเฮ็ดใหม่ๆบ่นี่บ่ดูอันนี้ยังนี่อันนี้ยังนี่
ไม่คอนกรีตด้วยนี่ทางคอนกรีต
กำแพงบ่นี่เห็นบ่วะ
กำแพงเลยนี่
ลองเคาะมึงดู
<laughs>
โอ้
<laughs>
ปูนปูน
ห่วยบ่บอก
ห่วยได้นี่
ห่วยคือสิเฮ็ดกับเฮ็ดกำแพงคักแท้
ห่วย
ห่วยบ้านเพิ่นคือเป็นจังซี่วะ
ย่านน้ำท่วมบ่จักแหล้วหรือย่านน้ำล้นหรือว่าแนวใดแหละ
อ๋อ
ช่วงนี้มันก็เป็นกระแสน้ำท่วมเนาะ เจ้าก็ได้
เขาเจ้าคือเฮ็ดสูงแท้
โอ้ย
ห่วยบ้านเฮาบ่ได้เป็นจังซี่เด้
พูด ห่วยบ้านเพิ่นมันคือ
ทันสมัยแล้ววะ
คือปูหัวชีมั่งว่ะ
ทางมาเพิ่นนี่ซ้อนเนาะ
เออซ้อนซ้อนซ้อน
เข้ามาจังไดก็ตามมันจะมีไฟแสงสีบ่ทางเทคทางน้อยก็จะมีไฟส่องแสงสว่าง
แม่นแม่น บ่บ่บ่ แม่นแม่น
อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะหลอดปกติแต่เขาเป็นอยู่ ข้างนอกอะเนาะ
แม่น
ก็คือในถนนใหญ่มันจะเป็นหลอด แอล อี ดี ทุกคน
หลอด แอล อี ดี ก็คือเป็นหลอดสีแดงๆเนาะ
เออ หลอดสีแดงๆใหญ่ๆอ่ะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ ทุกคน
โอ้ดีแต่คนบ่ไปทางน่ะเพราะว่าตำรวจได้อยู่หั่นแม่นอีหลี
ใช่ แม่นบ่บอก
เออตำรวจด้วยน่ะเมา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 โอ้เกือบผมไปแล้ว
ว่าไป มันแม่นบ่บอก
เกือบแม่นแล้วน่ะ แม่นได้บ่เนี่ยแม่นได้เจ้าบุตรเสือว่าคนจะอัพมาให้เบิ่งนี่ซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งให้แม่นๆเด้ออย่ามาเด้อทางเส้นนี้เด้อ
ก็เดี๋ยวตำรวจมากู
ไปหันก่อน อย่ามาเด้อทางเส้นนี้เด้ออย่ามาเด้อ นี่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 เอาเอาถ่ายให้เอฟซี
โอ้ยตำรวจผมเลยเฮ้ยตำรวจที่มาตั้งด่านจมมุมแบบนี้
เบิ่ง เธอเอฟ เธอเอฟซี อยู่นี่ เห็นบ่ถึงบ่ถึงบ่
โอ้พอได้อยู่แบบแบบแบบเออแบบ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 
พอได้อยู่เห็นบ่มามามามับสีแดงๆนั่น
เฮ้ยบอกคุกเขาเจ้าเขาที่มาตั้งด่านแบบนี้
ตำรวจได้น่ะ เอามันบ่ผิดกฎหมายได้เมาแนว
ระยะเท่าไหร่อ่ะในการตั้งด่านอ่ะ
ระยะห้าสิบเมตร
แต่ที่เขาเจ้าบอกบอตอนเขาเขาเอาที่เขาเขาก็บ่เห็นในการแบบ แจ้ง
บ่บอกไหน
คือบ่บอกว่าแจ้งว่ามันที่ตั้ง
บ่บอกได้เพิ่นสิมาแบบตรวจแบบ
อ๋อใส่หมวกแบบหมวกแบบแล้วบอกคุก
แต่ก็ระวังเด้อหมวดไอ้อิหยังก็หมวดต่างดาวเนาะ
หมอตั้งดาวตั้งดาวพวกที่ขับรถนั่นแหละ
หมวดขับรถ
ที่ว่าบ่มีใบขับขี่เนาะ
เฮ้ย
แต่ว่าซุเฮามีใบขับขี่ได
มีมีครบไหนเห็นว่าคนเป็นคน
เออ เอกสารครบได
เห็นว่าคนเป็นคนลาวเขาก็มี
โอ้รถที่จอดกันจังซี่บ่เป็นตาสะออแต่
เออ
โอ้ยตั้งด่านกันจังซี่เนาะ
แม่
ตั้งอยู่บ่อนจนมุมเลยแหละบอกโอ้มันน่าแปลกนะ
เออ หนีบ่ได้เลย
หนีบ่ได้ไปออกบ่ได้เลย
ดีแต่ว่าข่อย ข่อยมานำ จี พี เอส ได้ข่อยอ่ะ ข่อยข่อยไปนำ จี พี เอส ได้ข่อยน่ะ
พี่เบนบอก
โอ้ย จี พี เอส เด้ ข่อยบ่ไปนำ จี พี เอส โดนแน่น่ะ จี พี เอส
โดน
เออ
เกือบโดนตอบแล้วพวกเขา
จี พี เอส ที่บอกเลยว่าบ่อนหันตำรวจอยู่บ่อนหันตำรวจบ่อยู่เออ
เออ เออ เกือบแล้วนะมันก็เกือบได้คุยกับตำรวจยาวเมา
เออ
เกือบได้ต้องให้เอกสารเดี๋ยวก็เจ้าอีกแหละ
เออ
โอ้เป็นบุญเรืออะไรวะ
โอ้
นี่แหละพี่น้องเออคนเราเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือว่าแหละตมลงเขากับเอกสารครบพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
บ่คือไปเกาลงเกาหลีเด้
แต่มันก็แบบแต่มันก็แบบ มันก็ยากยากนะเฮากับเฮาก็บ่อยากแบบไป
ยากยากยาก อีกอย่างบ่เนี้ยบ่ได้เฮ้ยบ่แม่น <laughs> มันยากยากใจยังหน่อยเนาะ
แม่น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 
ยากยากแบบเรื่องเกี่ยวกับเอกสารต่างๆมันอาจจะใช้เวลาดนแน่
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นมันก็สิ
นะ
สาเสียเวลานะ
คือไงครับ คือเขาบ่ไปยุ่งดีกว่า ร้านนั้นสิพี่น้องเอ้ย
ร้านอาชีพร้านอาชีพร้านอาชีพ
สะดวกสบายเลยนี่ล้างตอนไหนก็ได้เด้นี่
อยู่บ้านนอกก็ยังมีว่ะ
อยากล้างตอนนี้ก็ได้เลย
แม่น
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยตัวนี้
โอ
ครบ้
ทิศเถอะ
มา
มาล้างจักมุ้งจักยามก็ได้ทุกคนเลย
เฮ้ย
นี่แหละเพิ่นว่าเมืองไทยพี่น้องเลยเป็นเมืองแห่งศรีวิไลเนาะ
แม่นแม่น
เอ้าทุกคนคลิปนี้กากประมาณนี้แหละกันทุกคนพาทุกคนนี่
แม่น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 
ชม
สมบรรยากาศ
ขับรถชมบรรยากาศของเมืองไทยครับคืน
โอ้ย โอ้ยเสียงพี่โพงเสียงพี่โพง เสียงพี่โพงบ่นะ บ่แน่บ่แน่ พี่โพงมัน สุมเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง เสียงพี่โพงมานั่น
ไหน
เอิ้นเด็กนั่น
พี่บอกมาแล้วก็
เยอะนะ ทุกคน ทุกคนเบิ่ง มันแม่นบ่
มันคือมอบมอบ
มันคือผมมันคือผม
มันก็จีมอบมอบมอบคืออยู่บ้านเนี่ยนะเฮ้ยมันเหม็นบ่บอกเขาหาปลาบ่รู้แสงพี่พงษ์มาเฮ้ยไม่
เออ หาปลาบ่วะ
เฮ้ย
นั่น
คือเมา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 
โอ้ยกระเจ้าหาปลา
โอ้
โอ้ยเจ้าก็เห็นให้ข่อยตื่นเนาะพอมันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ตรงหน้า ข่อยก็ตกใจเลยข่อยก็ได้
ใครบ้านเนี่ยแล่นเลยเนาะแล่นรู้รูปแล้วบ้านเนี่ย
ว้าย
โอ้ทุกคน
อยู่บ้าน อยู่บ้านเนี่ยข่อยสิไปจับใส่ของไม่ให้เบิ่งหมดแล้วข่อยนี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะมันคืออะไรนะบอกกู
นี่เจ้าจุ่มเจ้าถามเบิ่งเด้อตัวน้อยตัวน้อยไฟกันจินั่น
ฮ่าฮ่าบอกกู
ไฟหายไปแล้ว
เฮ้ยบอกกูให้
นั่น
เฮ้ย
นั่นเห็นบ่
มันเหม็นบอกว่าบอกกู แม่นแล้วเนาะคนเนี่ยเนาะ
แม่นคนคน
คนคนคน
คนคนนั่นเห็นบ่
เมาเมาเมาอยู่โอ้ยพิตยานลีบอกกู
โอ้ เอา
เอาคลิปนี้เดี๋ยว
คลิปนี้พี่นี่กะ ก็ ก็ก็จะ เอฟ ซี ก็จะรับมาแล้ว
เขาจะไปที่นี่แล้วกันเขากล่าวเข้ามา
แมนแมนแมนขอกราบสบายดีสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีครับบอกกู